วันนี้นะครับผมเราอยู่ใน Melon Playground กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็อุ้ยทุกครั้งเลยนะ ผมชอบ idle menu มันมากเลยนะ ก็คือ <laughs> อีปืนนี่อีกแล้ว ผมเนี่ยก็ได้สงสัยจริงๆเลยว่าเกมนี้เนี่ยมันมี Animal ไหมนะ มันมีสัตว์ไหมนะเกมนี้ผมอยากรู้จริงๆผมก็เลย search คำว่า shark ไปนะครับผมก็คือฉลามนะ นี่นะผมเจอฉลามเต็มไปหมดเลย โอ้โห แต่ละอันราคาโคตรแพงเลย นี่นะผมเลื่อนมาผมก็จะเจอโอ้ เจอ shark แบบตัวเล็กๆด้วยนะ โอ้โห Simple Shark โอ้ ปลาฉลามแบบ simple อย่างนั้นเหรอ โอเค ปลาฉลามแบบไม่มีอะไรเลย ปลาฉลามแบบเรียบง่าย ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท แบบนี้มันต้องซื้อ buy แล้วก็ดาวน์โหลดด้วย จะว่าไปว่าเกมนี้มีแม่น้ำไหมนะ <laughs> ชิบหายแล้วมีปะวะ นี่ไงผมเจอแล้วครับ มีแม่น้ำนะก็คือนี่ <laughs> Water pool <laughs> มันไม่ใช่ทะเลนะ มันไม่ใช่ทะเลอะฮัลโหล มันเป็นบ่อเล็กๆอะไม่เป็นไรนะ แต่ว่ามันก็น่าจะว่ายน้ำได้แหละนะ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย only this week exclusive mods เอาอะไรมาล่อตาล่อใจอีกแล้วนะ Melon Playground ลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยอื้อหือเดี๋ยวผมจะซื้อให้หมดเลย กด go กับกดปิดอันไหนดีนะ ปิดแม่ง โอเค เราต้องควบคุมกิเลสของเราไว้นะครับ ทุกคน เราต้องเก็บตังค์เมลอนไว้ซื้อของดีๆนะ และนี่นะครับผมก็คือ Simple Shark นั่นเองนะ เฮ้ย ฮัลโหล มันหน้าเหมือนอะไรเลยวะเนี่ย นึกถึงฉลามแล้วต้องนึกถึงตาลาเล่หรือตาลาล่า นี่ครับผมเสกฉลามมาแล้ว โอ้ อันนี้ก็คือฉลามของเรานะครับผม เฮ้ย ทำดีนะเนี่ย ฮัลโหล เอาเรื่องเลย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ทำไมเท้าว่ายมันเหมือน <laughs> มันเหมือนเมลอนว่ายเลยอ่ะ มันเหมือนไม่ใช่ฉลามเลยอ่ะ ฮัลโหล เฮ้ย เดี๋ยว ไหนลองกด กดมันลงน้ำไปดิ <laughs> กดแล้วมันก็ลอยอยู่เหมือนเดิม what นี่มันไม่ใช่ฉลามแล้วฮัลโหล มันเป็นเมลอนใส่ skin ฉลาม <laughs> โอเค ฉลามเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย ไหนลองหน่อยดิ <laughs> ไหนขอลองหน่อยดิ ฉลามมันจะถึกแค่ไหนวะ นี่ อุ้ย โอ้ โอ้ my god โอ้ ไหนลองเอาซีโฟ <laughs> โอ้ ฉลามผมหายเลย โอ้เอ้ยหวัดดีหนุ่มอยากมาลองว่ายน้ำด้วยกันไหมล่ะ เอออะไรวะนั่นฉลามแม่งพูดได้อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วอยากมาว่ายน้ำกับพี่ไหมล่ะ เออไม่เอาดีกว่านะ ไม่เป็นไรนะ การว่ายน้ำมันก็ดีเหมือนกันนะ ลงไป นี่ครับ เฮ้ยเดี๋ยว what ฉลามฉีดน้ำได้ โอ้ ผมว่าเขาเอาปืนฉีดน้ำมาใส่ฉลามปะเนี่ย เขาไปงับแทนได้ไหมเนี่ย งับ เอ้าชิบหายแล้วฉลามผมเดี้ยงแทน what เมลอนไม่ดี <laughs> แต่ฉลามเดี้ยงแทน โอ้ โอ้ โอเค เรียบร้อย อันนี้เรียบร้อยหมดแล้ว โอเค มันนับเวลาแล้ว มันนับเวลา แล้วโฆษณามันออกเกมผมมาฮัลโหลทุกคน อะไรวะ ออกเกมทำไม ผมกลับเข้ามาแล้ว ผมเห็นฉลามกำลังต่อตัวกัน <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ แบบนี้มันน่าลองเอานิวเคลียร์ลูกหนึ่งนะ ตอนนี้นะครับผมก็คือเอ่อ clean map ไปเลยนะครับผมไม่เหลืออะไรแล้วนะฉลามก็หายไปแล้วนะตอนนี้แม่งเอ้ยแล้วผมพลาดไปเลยนะครับมันมีฉลามฟรีอยู่นะนี่แค่กดดูโฆษณาไม่ต้องเสียตังค์ห้าสิบบาทฮัลโหลผมพลาดไปได้ไงเขาบอกว่ามันเป็น เอ็น พี ซี นะครับตัวนี้มันสามารถกัดได้โอ้ฉลามกัดอย่างนั้นเหรอ <laughs> Nice คือจะบอกว่าของฟรีอันนี้ดีกว่าอันห้าสิบบาทแน่นอนใช่ไหมแต่ก็ยังว่าแหละนะไอ้อันนี้มันขึ้นว่า Simple Shark นะก็ช่วยอะไรไม่ได้นะเสียตังค์ไปแล้วล่ะ <laughs> นี่ครับเราจะกดดาวน์โหลดกันเลยนะตอนนี้ ในที่สุดนะครับผมเราก็ได้สักทีนะ เราได้ฉลามฟรีมาแล้วแต่ว่านะเมื่อกี้ผมก็รอไปประมาณร้อยกว่าวินะแม่งเอ้ยแต่ไม่เป็นไรนะ เพื่อของฟรีนะเราทำได้ทุกอย่างนะก็เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ได้ฉลามมาแล้วนะถึงจะรอมันไปเป็นร้อยวิก็เถอะนะแต่เราทำเพื่อนายนะนี่เราจะได้ฉลามมาแล้วนะครับผมฉลามของฟรีกับฉลามเสียตังค์นะเรามาดูกันว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันนะ นี่เลยอุ้ย what กูฉลามจริงได้ด้วยเอ้า หางหลุดเลยเอ้า ฮะเอาใหม่นะนี่ก็คือฉลามทั้งตัวนะครับผมโอ้ nice very nice ไหนลองเสกเมลอนมาหน่อยดิ มันกัดยังไงอะฮัลโหลมันกัดยังไง activate ได้ไหม activate ได้นะครับผมแต่ว่าผมไม่รู้วิธีกัดนะมันกัดยังไงนะผมกด activate แล้วผมกด space bar กด Z ผมกดอะไรมันกดแม่งทุกอย่างตอนนี้มันไม่กัดนะครับเออแต่ก็คงจะนี่แหละนะก็คงจะใช้อย่างนี้กัดแหละนะเออแตงโมผมเละเลย นี่ เอา what ฉลามผม ไม่ เรามาลองเครื่องมือที่สามารถตัดได้ทุกอย่างกันดีกว่านะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่เมื่อวันก่อนนะถึงแม้จะตัดได้ทุกอย่างนะครับผมแต่ก็ตัดใจจากเขาไม่ได้สักทีนะทำไมอยู่มาแนวแซดวะเนี่ยชิบหายแล้วพูดมากนะเรามาลองตัดกันเลยดีกว่านะนี่ผมลากเส้นเรียบร้อยแผะโอ้ โอ้ my god นี่เลยโอ้ damn ตอนนี้ฉลามผมกำลังจมลงไปใต้น้ำแล้วนะครับโอ้อันนี้คือผมปล่อยมามันก็ยังจมไปเรื่อยๆนะ <laughs> ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าน้ำเกมนี้มันลึกแค่ไหนมันดูไม่ลึกมากเลยนะพอซูมออกมาเนี่ยแต่พอซูมเข้าไปนะแม่งโคตรลึกนี่นะครับผมผมจะลองเสกอ่า lightsaber ถุยไม่ใช่นะผมจะลองเสกอ่า energy saber นะครับผมมาลองเจอกับฉลามดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะลอง ฟันไปดูโอ้โอ้ my god เอ้ยเดี๋ยว ผมรู้สึกว่าอ่า energy saber ผมตอนนี้มันไม่ทำงานแล้วนะครับ เพราะเมื่อกี้มันโดนน้ำไปนะครับ ตอนนี้มันไม่ทำงานแล้ว นี่นะ กด activate อีกรอบนึงก็ไม่ติดแล้วนะครับ โอ้โห โอเคนะ ก็สมจริงอยู่นะ โดนน้ำก็ใช้งานไม่ได้นะ เอาไอ้นี่ตีแม่งเลยเนี่ย ผมให้เมลอนมันขี่ฉลามอยู่นะครับ แล้วตอนนี้ก็จะลองลากไปดูนะ โอ้ย เฮ้ยมันไม่ตกด้วยผมชอบอ่ะมันตัวดูดูนี่โอ้โหเกมกระตุกโอเค ปิ้วอุ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ลากแรงเกินผมไม่รู้นะว่ามันจะงับยังไงนะผมจะลองพยายามงับดูนะงับเข้าไป ในแตงโมนะโอ๊ยเอาแต่ฉลามผมจะเดี้ยงแทนแล้วตอนนี้จะงับแตงโมแต่ละทีเนี่ยเออ อุ้ย <laughs> ฉลามผมหัวเด็กฉลามผมกลายเป็นหัวฉลามอีกแล้วตอนนี้สงสัยคงต้องไปหาฉลามราคาแพงๆมาลองเล่นดูนะแต่ตังค์ผมไม่พอนะขออภัยด้วยนะผมไม่มีตังค์ผมยังไม่มีตังค์ในเกมนี้เยอะพอที่จะเอาไปซื้อฉลามราคาแพงๆได้ผมก็ต้องขอผิดสัญญาคุณผู้ชมไปก่อนนะนะที่ผมเคยบอกไปว่าผมจะซื้อทุกอย่างในเวิร์กช็อปเลยนะแต่ผมทำไม่ได้หรอกนะทุกคนตอนนี้ผมก็คงขอกลับคำพูดไปก่อนนะมันใหญ่ต่างกันนะมันคนละพันกันหรือเปล่านะฉลามขาวเหมือนกันมั้ยเนี่ยโอเคนะเอามาอยู่บนหลังเลยแล้วกัน <laughs> โอ้อะไร มันตั้งตรงได้ด้วยโคตรเท่เลย โอ้แล้วผมก็เลยลองเล่นดูนะครับพยายามหาฉลามอันที่มันราคาสักยี่สิบบาทนะครับมันไม่มีเลยนะครับมันมีแต่สองร้อยขึ้นไปนะเออทำไมมันแพงจังวะนี่นะอย่างเช่นเมกะโลดอนนะแม่งห้าร้อยบาทไอ้นี่เนี่ย Hammerhead เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทแพงชิบหายเลยแล้วที่ฉลามอะไรวะเนี่ย <laughs> ยี่สิบบาท <laughs> ตัวไม่โคตรยาวเลยอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> Melon Shark เฮ้ย เฮ้ยผมชอบอันนี้ว่ะเท่ดีว่ะมันเป็นแตงโมหน้าฉลามนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ แบบนี้นะต้องโหลดเข้าไปลองเล่นกันดูแล้วแหละและระหว่างที่ผมกดดู mod นะเรียบร้อยเลยนะครับเกมผมเด้งอีกแล้วเนี่ยนี่นะได้แล้วนะครับผมตอนนี้ผมได้ Melon Shark มาแล้วนะ <laughs> นี่ครับเรามาดู Melon Shark กันดีกว่านะนี่ไหนต้องทดสอบดูว่ามันว่ายน้ำได้หรือเปล่านะนี่ลองโยนลงไปเลย <laughs> ดู ก็ถ้าเราเอามาเทียบกับอ่า Simple Shark อะนะมันเหมือนไอ้ Simple Shark มันเหมือนแค่ reskin เฉยๆอะไอ้ตัวนี้ก็ใช่เลยนะเนี่ยเอามาเทียบกันเนี่ยเออแต่ตัว Simple Shark เขาทำดีกว่านะสรุปก็คือ Melon Shark ของเราเอ่อไม่สามารถว่ายน้ำได้นะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยนะนี่นะครับผมเสกมาก็มันก็ไม่ว่ายน้ำนะ <laughs> มันจะว่ายน้ำได้ไงว่าเป็นเมลอนฮัลโหลถ้าเอามาเทียบกับเมลอนนะครับผมก็เออผมรู้สึกว่าตัวนี้มันสูงกว่านะและอันนี้มันตัวเตี้ยกว่านิดนึงนะ Melon Shark งับได้ไหมเนี่ยไม่ได้โอ้โหจบแล้วโอเคนะก็ถือว่าเป็น mod ที่ดีแหละนะมันเหมือนเป็นแค่ reskin เฉยๆนะนี่นะแล้วผมก็เจอ Simple Shark อีกอันหนึ่งนะครับมันเอ่ออันหนึ่งร้อยบาทนะแต่ว่าแพงเกินอะเออแต่ว่า skin มันสวยกว่าดูดินี่เนี่ยมันน่ารักกว่าเยอะเลยนะอันนี้นะ just a simple shark อีกแล้วนะไม่เอาไม่ซื้อมีแล้วโอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะครับก็ ไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับ